สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวดอนมา มื้อนี้ก็มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้ำคิงเพิ่นคาอยู่เฝ้าถຽງเนาะ กับน้องน้ำคิง เพราะว่าอีพ่อลาวเข้าเมือบ้าน ก็เลยบ่ได้มานำ ไม้เก็บเอาไม้ด้านนี้นะ ตัดเอาไม้ ຕອກເລີຍ ໃຈ. ອໍ.
สงสัยไม้สิบ่พอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาตัดไม้อีกเดี๋ยวตอกมันแหละจึงสิไปหาตัดไม้มาใส่อีกเนาะ ตอนนี้ก็ มาตัดเอาไม้ไปเพิ่มพี่น้องเอ้ย ได้3ลำ4ลำเพียเนาะ แต่มันสิพอจักบ่ยามัน เอาไปซ้ำนี่แหละมันได้ซ้ำนี่ สงสัยไม้แปะนั่นก็น่าสิมื้ออื่นเนาะจังสิ ได้ซื้ออิหยังมา เดี๋ยวเอาไปก่อนพี่น้อง แล้วยังสิแปลงขุดข้างท่าเนาะเพราะว่า บ่อนนี้ป้าไว้เป็นรถไถเที่ยวเนาะ เป็นรถไถเขาเจ้าเที่ยวเพราะว่า ครัวเฮานี่คือสิบ่ ป้าไว้แต่เฉพาะ รถจักร กับรถซาเล้งเฮาเอง ใครอยากเที่ยวก็เที่ยวเนาะ ถ้าว่ารถไถมาเหยียบพอดีหักโบะ <laughs> เฮ็ดนั่งมาดุงมาตุไอไป อย่ามัน อย่าปูแปดมันก็เที่ยวได้เด้อพี่น้องเอ้ย แปดมาใส่มันก็เที่ยวได้นะ เฮ้ยขุดลงในนู่นหั่น พี่ขุดลงได้พี่ ขุดสะสะลงมา เบื้องนี้ก็สิขุดคือกันเนาะ อ๋อมันจังสิได้ซาเล้งเขาง่าย อาศัยว่าซาเล้งเขาง่าย แต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่ว่าเอาไม้มาเตรียมไว้แต่ว่าบ่ตอกตะปูบ่ทันได้ตอกตะปูเนาะ เดี๋ยวมันสิ เพราะตะปูมันเบิดอะ ตะปูบ่ได้ซื้อมา เบิ่งเฮาสิขุด นี่เฮาสิบ่
ว่าจะสิเอาแต่ผลแล้วบ่
เอาตัวนี้ลง รถย้ายสิไปได้ ซาเด็ก โอ้
มันเป็นเงาไหม บัดบ่นี่เจ้าก็สิตั้งลากกี่บ่นี่
ฮะ
เนี่ย
มาละเอาขี้ดินเด้อเอาขี้ดินจะว่าขวดขี้ดินทมทมเลย
บ่
มันตั้งกับดินเลย
โอ้ ใหญ่เลย แล้วเบื้องนะเฮาก็สิไปขุดอีกบ่
อืม
บ่ว่าติเพิ่นสิเที่ยวรถไถบ่นี่เนาะ <laughs> แม่บางคนย้านรถคาหั้นนะ ผู้ที่ฮักเก๋โดดแล้ว แม่แป้นตัวซื้อมาใส่ดอกนี่ก็เข้าเหยียบหมุนเบิดอะเนาะ ตะกี้มันก็นู่นเนี่ยนี่บ่ว่าที่เขาหาก็เอามาถมนี่ สะพานข้ามห้วยหน่อย ดอกบางยานี่สำบายเนาะ ดอกบางยานี่สำบายเขาดินถมมา เพราะน้ำหน้าเสงเขาลงมาแล้วก็ <laughs> ไปบ่ได้ ปานนั้นเจ้าก็สิเอาไม้แป้นมากาดๆเอาบ่เฮ้ย อือ <laughs> โอ้โอ้ มาขุดเรื่องนี้ต่อนะพี่น้อง เรื่องมันได้เอา ยังสิเสริมอีกอยู่หน่อยหนึ่ง
ปวดเพราะอะไรให้ซาเด็กมันเขาง่ายเนี่ย
ขุดเข้าไปในเนาะให้มันดี มันจะเนิ่น ต่อมาอีกตัวนั้นใหญ่ๆอินหากไปตัวนี้บ่จักเลย จะน่าสิเอาออกได้เอาผ้าพันเอาบ่ ใหญ่ ย่อยได้ ครัวก็ได้ <laughs> เจียวแป้นมาใส่ประมาณจักแป้นมาจักสิพอ ประมาณจักเส้น
โอ้ย หลายเติบแล้ว
ได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> เส้นหนึ่งเท่าไรก็28,000บ่
38
38ประมาณ5-6เส้นผู้จัก คันบ่ว่ากลัวเนาะ
มันสิตัดได้มาตัด
แผ่นหนึ่งได้อยู่บ่สอง เส้นหนึ่งหั้นนะได้อยู่บ่สอง เทื่อปู ตัดครึ่ง
หายไปแล้วประมาณ3เทื่อ4เทื่อสิได้
ปุ้ยบ่ฮอดดอก
มันเส้นหนึ่ง4 เมตร
จักกะเบิ่งติเจ้ากะตัวนี้ไปฮอดหั้นหนึ่ง
หัวนี่
ประมาณ2หรือ3นี่แหละฮะว่ะ
เมตร70
เมตร7 40 เมตร
มันก็เอากว้าง2 เมตร
อืม
สองสองโอ้
หึ
กว้าง2 เมตร มันสิบ่ไม่แปะมันสิบ่เปลืองขนาดนั้น
ก็ยังแบบเส้นหนึ่งหันได้อยู่สองเทื่อปู
2 เมตร
ข้อยว่าได้ เอาไปเอามาบ่ถึงซะ พอดีนะพอดีสองเทื่อปู เส้นหนึ่ง
นี่หนึ่ง
สอง
สอง
สี่ มันเป็น10แผ่นบ่จัก <laughs> สิว่าน้อยๆบ่แม่นนะเด้
มันเป็น10พู้นแหละ คันบ่กลัว
แผ่นหนึ่ง38 6ประมาณ
300,000ปลาย
300,000 400,000พู้นแหละ <laughs> ขัวส่ำนี่
ประมาณ1,000 กว่าบาท
ประมาณพันกว่าเนาะ
เป็นว่าครัวแนวนี้ก็
ก็ลงทุนไปเนาะเพื่อความสะดวกสบาย ที่เอาจักหน่อยก็ดำนะ
เฮ็ดเที่ยวชั่วคราวซื่อๆตามฮอด หน้าฝนหน้าฝนมันก็เที่ยวบ่ได้ล่ะ
แม่นเที่ยวแต่ยามแล้งนี่แหละพี่น้อง
แล้วก็ เพราะว่าเราสิลงทุนแบบว่าเที่ยวรถมันก็บ่ทันมีงบหลายหั้นนะ
เออ
ถ้าที่จริงถ้าเอาท่อระบายน้ำมาใส่ก็
ดินถม
ถมดินเฮ็ดดีๆก็คือสิได้เที่ยวตลอดปีเนาะแต่ว่า
มันก็ต้องใช้
ใช้งบหลายว่าซั่นซะ
เงินได้ เบิดได้หั้นแหละเฮ้ย ขนาดนี้ยังเป็นพัดน้อยๆนี่จะเบิ่งติยังพัด ยังเป็นพัดว่าซั่นซะ สำบายแต่บางอย่างนี่เนาะ น้ำเข้าเอิร์ธอันนั้นเข้าทมดิน เที่ยวสำบาย
น้ำบ่ทันมาเฮ้ย
นี่แห้งยังสิมาหลายกว่านี้อีกอยู่บ่จันเฮ้ยเนาะแม่นบ่ น้ำยังสิมาหลายกว่านี้อีกอยู่ได้ก็สิประมาณเจอกับครัวหั่นละมั้ง แบบเพียงกับครัวเลยเนาะ <laughs>
ไป
ปะ
เมื่อไป
เมื่อก่อนได้เพราะว่าตะปูตะปีก็บ่ได้ซื้อมาเนาะ
ตะปูกับเบิดแน่
แม่นตอกได้น้อยหนึ่ง
ยังแปะพอดีแหละมื้ออื่นต่อมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง EP ใหม่เนาะมื้ออื่นเช้าเนาะ
อีพี่นี่ก็จำนี้แล้วบ่ <laughs> คนย่างก่อน
ไอ้ซำนี้ฮะ ไอ้เกิดผู้เดียวแน่
เออ
อิหยังก็บ่ทันได้มี ก็ผู้เฮ็ดถาเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องก็ เราก็สิได้ปิดคลิปนี่เนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย สิไปค่าเฮ็ดอันนี้แหละค่าเฮ็ดครัวนี่แหละบ่ได้ไปไส
ครัวข้ามห้วยหน่อย
เพราะว่ามันเที่ยวลำบากหลายเนาะ เที่ยวยากหลายเราก็เลยเฮ็ดครัวซะ
ย่างดัดบัดยามเฮามาหน้าเอาน้ำเอาในมากินเนาะ
เวลาเอาน้ำเอาใน คือจะขี่เอาน้ำใส่ไปน้ำแน่เพราะว่าน้ำมันก็
คน ของคนสิ่งหั่นแหละ
ขุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันขุ่นเนี่ยเนาะในห้วย น้ำน่าแซงมาน้ำมันสิขุ่นโลดในห้วย
สีจังสีได้แหละพี่น้อง
มันสิบ่ใส มันก็น้ำใสเราก็บ่อยากใช้น้ำห้วยแน่นะ
แม่นเฮาก็คนน้ำแต่เฮือนไปเนาะ
มีแต่ พอเราอาบก็เอาหินสมเอา แช่หินสมเอา
เออ แม่น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
แม่งอีหยังเด้
มื้ออื่นพู้นแหละ EP หน้าเนาะ
โดย
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปเมื่อ
เมื่อก่อนวันนี้